ตู้นี่จักปีแหละตู้เสื้อผ้านี่บ่
ตูก็ตูแต่หึง
ฮะ
ปูแต่ปูแต่หยาวังหันของเขาซื้อ
มันบ่มีหนูนำบ่นี่นำฮะนี่นะบ่
มีเยอะหนูให้มันสิไปใส่
เวลาอันลูกชายลูกชายจะมา
ขอยย้านฮอดหนูเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนใส่นี่
สายค่ะแม่เขานอนอยู่ตารางหันเขาว่า
โอ้นอนตาราง
แม่นอนคนเดียวเขาก็นอนอยู่คนแต่แม่ไม่ได้นอนอยู่นี่เขาก็นอนในนี่
อืม ไก่บ่หรือยังมาเจาะเข้าอยู่นะฮะ
มันไกลนู
โอ้ย แกงหอยเพิ่น
เขาจะมากองไว้ในหมักคือยัง
นี่นะขี้พื้นขี้ไผลาวพี่น้องเอ้ย
ไว้
โอ้ยแหงหนักพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ดิครัว
สอง
ปู่ย่านางแดงแห่งโหด
เที่ยวน้ำลางเหือนตัวนี้พุ่นลองควรเรือหนา
บ่นั่งกินข้าวกินน้ำเนาะอันนั้นเนาะไม้ซ่านบ่นี่
กุ้มอยู่แล้วเนาะตรงเขา
กุ้มคันลูกบ่หมาคันลูกหมาก็บ่
แกงหอยลาวแต่มื้อใดเนาะอันนี้ซานพี่น้องเอ้ยนี่สิเป็นซาน เป็นซานเนาะอันนี้เนาะมันเป็นเตาไฟนะฮะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สู่คน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมต่อ EP ที่สองเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาอัปเดตเบิ่งเงินซานลานแป้นของ <coughs> อ่าย่าปู่ย่านางแดงเนาะเพิ่นจมพี่น้องเอ้ยว่าเฮือนเพิ่นก็สิล่มแล้วว่าซั่นเด้นี่เออมันสิล่มทับแล้วเพิ่นว่าเฮือนก็ดิเนาะน้ำในก็บ่มีแล้วว่าบ่ได้มีน้ำมีในสิใช้น้ำมาดงบาดาล น้ำสิล้างถ้วยล้างบ่วงน้ำสิอาบแต่ละมื้อนี่ก็ยังเว้าพื้นยากพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เฮือนนี่คันแม่นว่าเอ่อสิว่าแนวใดคันแม่นมีแบบ <coughs> การช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนี่นะเฮ็ดกระตงกระต๊อบให้เลา
เต่ามันเกิด
ให้มันดีกว่านี้ก็คือสิอ่ามั่นคงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นเรือนกกเรือนเค้าของอันอ่าของปู่ของย่าเพิ่นเด้อเนาะอันนี้เนาะไปบ่หลายอย่าห่างขึ้นไปเบิ่งนำกันอยู่เทิงเรือนพู้นล่ะไสโอ้ไปสั่งกิโลเด้อรถน่ะเด้อ
ทางดอกมือมือนี่หาเขาไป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 
เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลย
ไปสั่งกิโลซะ
เบิ่งเฮือนเบิ่งจานมันกัน
อืมห้องน้ำเขาขุดห้องน้ำทางนั้น เออ ลูกหมาแล้วนี่ใหญ่เบิดเลยเนาะมันคืออ้วนแท้วะ
เออทีมอุ้มน้อยๆตอนนั้นนะบ่อืม
อืม แม่หยังก็ผัวกับเมียมันคือนั่งอยู่คนละแจแต่บาดนี่
ตารางอะไรอันไหนกันแจไก
ป๊า ด เอาเด้อขออนุญาตขึ้นเฮือนขึ้นศาลเนาะ
ขึ้นรถขึ้นรถบ่ได้เป็นหยัง
เฮือนกกเฮือนเข้าเพิ่น
เพื่อนมูลเพื่อนมั่ง
เฮือนกกเฮือนเขาแต่ปูแต่หญ้า
เฮือนมูลเฮือนมั่ง เฮือนแต่ปู่แต่ย่า
เพื่อนปูเพื่อนย่าเรา
อื
บ่แม่นเพื่อนเรา
บ่แม่นเฮือนตัวเอง
ม โทรทัศน์ยังเบิ่งได้อยู่บ่อันนี้
เป็นครั้งแรก
เขาถัดหัน
เบิ่งได้บ่
เบิ่งแต่ ข้าวเดียว
เบิ่งข่าวเดียวมันก็ตายมื้ออื่นอีกจากเบิ่งเท่านึง
เขาเราก็ไหวเลย
เขาถัดฮะ ป้าไว้หันแหละสิไปซะ
โดยๆอันนี้บ่บ่อนอนชุมเจ้านะ
นี่บัดนอนมาคอยนอน
นอนจะว่าก็ได้เลยบ่ได้นะ
นอนในนี้เลยเว้ย
อ่าคือนอนไก่ทางขึ้นแท้
นอนขึ้นรถละ
อ้าวสบายดี
อ่าสบายดี
โดยโดยสบายดีเออมานั่งให้
ไปดีเด้อ
เออเฮ้ยขนาดเสานี่ก็ยังเซพี่น้องเอ้ยนี่น่ะเสานี่มันก็เนิ่งลงไปเลยนี่อา
บ่
ไปเหมือนแล้วนะ
บ่แม่นเสามันเซไปหรือบ่
อา
เสาขดบ่
บ่
บ่มันเซ่แค่ว่า
นี่ มันกดอยู่
เออมันเซเนาะ
ของมันกุดหมดเลย
นี่ กดอยู่หั่น
อื
ไม้ดามไว้
ม ว่าบ่บ่ได้มีเพียงนะอันนั้นจะเป็นเฮือนครัวแล้วบ่ย่างไปมันบ่ล่มบ่นี่
เออเขาไปไปได้
ว้า
มันลมเยอะทางพีหันมาไปอืมทางพีหันมาไปก็ย่าทางพีหันมันมันมันลม
ไปได้เนาะนะหั่นเนาะ ไส
ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อ
มาเบิ้งเลย
ได้แล้วว่า
ไปรถไปรถ
ไปเลาะเบิ่งโลด
ไปเลย
เลาะเบิ่ง
สิเป็นทัวเฮือนนั่นปู่ย่านางแดงก่อนพี่น้อง
ระวังเด้อไปเหยียบไม้ส้นอิหยังบึ้มลงพื้นพู้นเดะ
ไปเบิ่งน้ำกัน พอแห้งนะเนาะข่อย
เออไปทางถึงหรือว่าเป็นยัง
โอ้ยแน่นอยู่แน่นอยู่
อืม
เจ้าพญาทางไหนมาทางนี้วนทางนี้เนาะ
เออเออทางนี้หันมาไป
บ่มั่นใจเนาะ
มาบันใจได้มาเฮือนมันบ่งาม
พื้นบ่งาม
อืมเจาะไหม
บ่ไว้หั้นก็ได้ เอ
ใหม่ก็ต่อติดต่อต่อเอาเฮือนแต่ปู
อ
ไปไปตักน้ำมาให้เจ้า
แต่ยัง เอาคันเวลาแม่เขาเต็มมากับเพิ่นตักให้
โทรทัศน์เถิด
คันเพิ่นบ่ได้มาก็ตักเองนี่แหละ
แต่มันสายยังเอาอยู่เอาหยะอยู่อันนี้ เบิ่งหาก็บ่ได้มันตายว่าซั่น
เรือตังเมียนซื่อ
สงสัย
นี่กระโตบ้านเฮาแบบนี้
สงสัยเครื่องร้อน
งามคักกะลิกระโตคุณ
บ่กล้าไปเพิ่นอะนะบ่กล้าควมไปขี้ไผพู้นบ่
จ้าแล้วมัน
ๆบอกขี่ไผ่หันไปได้
มันจะเป็นน้ำหมดมันแหน่น
อืมขี่ไผ่หันไปได้
มันเบิดเท่านี้ได้จ้ะยากไหมนะ
หากหน้าฝนบ่ได้รั่วบ่นี่บ่ได้รั่วบ่
ยามพ้นค่ะ มันก็หัวในนี้ก็
โดย
เองบอกกระโตะนี่นะ
หัว ในนี้ก็เปียกหมดเลยทางนี้ค่ะ
นี่เจ้าคือประธานไม่ได้ขาย
อันนั้นซื้อคือกันในกระตาตอนนั้นซื้อทะบันตะโกนมาขาย
มันแหนมนี่ได้ตัวนี้
อืม
เป็นครั้งแรกพี่น้องเลย
เหือนแต่ครั้งแรก
เรือนหลังนี้น่ะจักอายุคนแหละลุงนิดเรือนหลังนี้
ป่า
อ่าตก
หลายเนาะ
จักอายุคนแหละชั่วอายุคน
นี่ทำถู
ว่าแต่แต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าแบบนี้หั้นนะ
หดเลยปวด
อืม
ตอนมัดมันนี่จักทลายเสียคอ
อืม
เบิด
ทำภูเขาเจ้าของอยู่ในบ้านคน
เบิดจักเส้นคนแหละแม่เฒ่า
ดีแล้ว
สี่แหละ
คนแล้ว
โดยโดย
อืม
สี่อายุคน
เป็นสี
แต่ปูแต่หยาแต่ป่าชาวกะสีเนาะ
แม่น
เบิ่งพาเฮือนเราเนี่ยก็
แม่น ปู่ย่าสังกะสีพู้นแหละ
อืม
พาเฮือนเราก็
เด้อปู่ย่าสังกะสีเบิ่งอยู่บ่เด้ให้ลูกหลานเพิ่นได้เรือนได้ซานใหม่เด้อปู่ย่าสังกะสี
ไปซื้อซื้อแล้วบ่ในนี่บ่
เอาเว้าไปหั้นแหละเฮ้ย
อ้าวเขาเรียกว่าซื้อแล้ว
ให้ลูกไผ่ลูกชายหลานชายหลานไผ่เนาะ
จะมีเฮือนมีชานที่ดีขึ้นบ่
มีเรือนมีซาน ที่มันดีหนาแน่น มีน้ำมีในใช้อยู่ไปในสั่วอายุคนเท่าใดแหละแต่ปู่ย่าสังกะสีพู้
ใส่ใส่คุ้มเลยซะเนาะอยู่คุ้มแล้วได้เฮือนน่ะมันหลายปีพุ่น
เสานี่ก็เสาถากเอานี่ เสานี่ แม่นบ่ลุงนิด นี่เสาถากเอาเด้อันนี้น่ะบ่ได้แม่นอันนั้น
โดยแม่นแหละ
เราทากไป
เด้
มันจนเกี่ยงนะว่าบ่เจ้าไว้ว่าบ่แม่นร้อยปีเลยเฮือนเรา
โอ้ยกว่าร้อยชื่อ
กลัวเขาร้อยปี
อืม
อ่าไว้
เอาแต่ปูแต่หยาแต่ป่าชาวกะสีจักชาวนั่นน่ะ
อืม แม่นความเจ้าหั้นแหละ
อืม
เบิ่งเพิ่นดินั่น
มันกว่าร้อยปี
ก็มันหลาย
หก หกหก
ความมันหลาย
สี่อายุคนแหละยังว่าหั้นน่ะ
อืมเสีย
อืม
อ่าตัว
ไผนอนเดี๋ยวน่ะคือขังคักแท้
ไม่ได้นอนนะทุกคน
หรือว่าหลานสาวมาแล้วให้เขาไปนอนอยู่หั้นบ่
บอกร้านก็นอนในนี้หมดพร้อมกันนอน
อืม
นอนได้แต่หันหันอยู่นี่หันมันหัวแต่มันหัว
โอ้
นอนอยู่หันลมแห้งแล้วก็ไปนอนอยู่โต๊ะ
บ่ได้มีพี่ซังพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเทิงก็ดิ
สิมีพี่สร้างสิดอกว่าบ่มีพี่สร้าง
โทรทัศน์ละตั้งไว้ชื่อ
ทุก
อืม
เอานั่นบ่ได้ยอกโอ้ยอกก็ยอกเลยเลยแต่ตลาด
หยอกโลดนะเฮ้ยยังว่าเฮ้ยเบิ่งเบิ่ง
เอา
อืมเดี๋ยวบ่าวลาวสิไปเบิ่งสำรวจเบิ่ง
เอาไปสำรวจดูลูก
อืมอยากสำรวจเบิ่งเรือนเด้ขอสตูอนุญาตเด้อปู่ย่าสังกะสี
บ่เป็นหยัง
บุญญาสังกะสี
บ่เป็นหยังดอก
ขออนุญาตเบิ่งเนาะ
แม่น
ให้ลูกให้หลานได้เฮียนใหม่
อนุญาตเบิ่งรีวิว กระสอบข้าวสารซะบ่นี่มาปะไว้ในนี้เลยซะบ่
อืมเขาสั้นแล้ว
ของเราเราไปหมายอยู่พุ่นแล้วมันก็ใกล้ได้ให้ได้สัก
อืม
บอกตัวเอง
ไปเอาน้ำในไส
หาตัวเองอ่าโธ่ไกลบ่มันไปตักน้ำ
น้ำกินก็ใส่อยู่โขก
อันนี้น้ำกินบ่ลุงนิด
อืม
น้ำกินบ่หรือน้ำใช้อันนี้
น้ำกินก็ได้ไปหา น้ำใส่ก็ได้ไปหาบ่
ๆไม่ใช่
ฮะ
หาผู้พุ่น
น้ำกินซุมเจ้านะนี่หรือน้ำใช้
น้ำกิน
น้ำกิน
เออ
เออหมองตักหมองน้ำกินกับน้ำใส่เนี่ยไปเอาคนเดียวกันเลยบ่
บ่น้ำใสหันอยู่พุ่นน้ำกินหันอยู่พุ่น
อยู่พุ่นอีกอยู่ ทางนาพุ่นเนาะ
อืมน้ำอยู่ในบ้านนี่บ่น้ำใส่นะ
ทงนาพุ่นทางพี่ภาษาพุ่นน้ำใส
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้ทางพิซซ่าทางนี้บ่
อืม
โอ้ยเสือกอะไรเนาะขาดเบิดเลย
ขาดหมดเลย
หนูบ่กัดอืม
น้ำกินน้ำใส่ได้ไปหาเอาเจ้าก็ยังหาไหวอยู่บ่
สองเท่าบ่เปลี่ยนกันบ่
บ่ไหวก็เช็ดนั่นได้มันบ่มีผู้หาบก็หาบไปแล้วซั่นแหละ
เปลี่ยนกันนะสองเท่าบ่
อืมอืมเปลี่ยนกัน
อืม
ใครว่างก็ผู้นั้นไปบ่
กันผู้ใดว่างก็ไปมื้อใดบ่ว่างก็บ่ได้ไป
ไปหามแล้วก็อาบมาเลยบ่อาบอยู่พุ่นเลยบ่
แม่น
อยู่
อืมหาบอยู่พุ่นเลย
ลายมันเลยนั่นน่ะมันมาอาบอยู่แห้ง
อาบน้ำอาบก็ไปอาบอยู่
หวยพุ่นเลย
พายเขาปานอยู่พุ่นปาน
โอ้มีพายอีกบ่อ้าวโกๆๆ
โอ้ยพายเขาปันเขาตัน
ปานตันนี่นะบางเกี่ยวข้าวนี่
เอาไว้งัวไว้ควายกินหันบัดฮอดเดือนสี่เดือนห้าจังหน่อยมันก็หมดคือกัน
พายใหญ่คือพุ่นอยู่วันทวัดพุ่น
บัดยามแล้งเด้ซะแบบเดือนสี่เดือนห้าเจ้าไปใส่น้ำไม่ใช่สบายนี่หรือว่ามันมีตลอดบ่หม่องไปตักนะ
น้ำสระน้ำกินเนี่ยก็มีตลอดเลย มีกะเพราแล้ว
อ๋อ
อืม
เจ็ดแปดโมงหาเดือน
อืม
ไปเผา
ปะทุ
ไปแต่เช้านี่ซ้ำนี่หากะ
หันเขา
ตามคิวเนาะ
มา อืม
หันเข้าไปก่อนห้าหกหาบแล้วก็
ตามคิว
ถ้าจนเขาเต็ม
ถ้าแตะพองเขาเต็มจัง
จั่งได้เราจั่งได้เนาะ
จังใด
จั่งฮอดคิวเราอา
คือน้ำใช้และน้ำใช้อยู่ผู้อยู่พี่ประชากาถ้าหันเข้าไปก่อนก็บ่ได้
อื
มันหมด
หมด
ม
นี่ๆๆข้อยสิถามซุมเจ้า อ่า ลุงนิดกับไอ้ป้าเพิ่นนี่ มีลูกนำกันจักคน
สิบสองคน
สิบสองคน ที่น่ะที่ที่ที่ไล่เห็นนี่สิบสองคนเนาะ
สิบสอง อืมเป็น
ยังเบิดบ่
บอยังลูกเจ็ดคน
โอ้แต่ว่าลูกแต่ละคนนี่
ไปมีครอบครัวเบิดบ่
มีครอบครัว
ชีวิตการเป็นอยู่ก็ดีเบิดแม่นบ่
อะผู้ดีก็ดี ผู้บ่ดีก็บ่ดีพอสั้นๆเสีย
ดีกว่าแม่กว่าพ่อบ่ที่ว่าเขาแยกแยกแยกย้ายออกไปหั้นน่ะ
เขายังอยู่นำพ่อแม่อยู่นำแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเขาก็อยู่พออยู่พอกิน
อืม แบบยังบ่ทันได้แยกออกมาเนาะ
เจ็ดเจ็ดคนนี่ผู้หญิงจักคนผู้ชายจักคน
โดย ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้เดียว
ผู้เดียว
โอ้หากบ่ได้อยู่นำซุมเจ้าบ่
สายหก ผู้หญิงหันก็มันก็เอาผัวอยู่ผู้
บ่ปุ๊ อยู่จัดสรรเอาผัว
อืม
จัดสรร
อยู่เพื่อนผู้
อะอ้าวกะไล่ไปนำเขา
อืม
บ่ได้เงินพอดี
ไหลไปนำเขาเจ้าเข้าใจบ่ไหลไปนำเขา
บ่คือความหมาย
เราอยู่พุ่นน่ะเราอยู่เฮือนเนี้ย
เว้าภาษาบ้านเราว่าแล่นนำเขา
เออเรียกว่าเข้าใจ
อ่า มีลูกสาวก็แนวนี้แหละคันว่าผู้คูณแล้วก็คูณ
ลูกสาวเดียว
อืมผู้คูณก็คูณ
เนาะลุงนิดอ่า
แม่น
โดย
คันบ่คูณแล้วก็คือแนวนี้แหละแล่นนำเขาแล้วก็แล้ว
แล้วไป
หั้นน่ะ
แล้ว
อ้าวแล่นเราก็เป็นพ่อเป็นแม่เราไปไต่ไปตามบ่ได้บ่ลุงนิด
พอได้ควายกินหีตัวหนึ่งแล้วก็ยา
บ่ได้เลยเขาอันเขาเว่าอันนั้นเลยแหละมัน
อา
ขอให้
คงอยากเขาอยากยากนะ
เป็นเฮือนเป็นชาติแล้วก็ยาครับ
พอลูกพอลูกจะไปนำเขาเด้
อืม
บ้านเฮาคือกัน
แม่นซะบ่
แล้วผู้เขาอยากยากเขาบ่ได้เอาเขาว่าอย่างนั้นนี่ผู้เขาอยากโสเด้ซะ
เออ แบบบ่อยากรับผิดชอบแหน่แบบนี้บ่อยากเสียฮีตเสียคองแหน่แบบนี้เนาะ
เออ
แม่น
ผู้มักยากมันก็สิเว้าไปทำนองนั้นว่า
ขี้โสนั่นแหละ
โอ๊ย ลูกเจ้ามานำข้อยเองได้ประวัติแนวนี้ว่าไปแนวนั้นมันก็บ่แม่นแหล้วคันแนวนั้น
หากบ่ได้มาเลยบ่
มามายามคือกัน
เรือนนี่
มันหลายมันหลายลูก
เด้อเรือนนี่ เพิ่นให้ม้างให้หยังอยู่บ่
อืมหมางก็ได้คือกัน
ม้างได้บ่ลุงนิด
มาเออนี่นี่
หมางได้
แม่น
ได้หมดมา
คือสมมุติว่าเฮ็ดใหม่นี่นะ แบบว่า
ซ่อมแซม
ซ่อมแซมใหม่นี่ม้างตัวนี้ลงนี่มัน แบบไม้มันดอกมันผุเสามันก็ผุมันเปื่อยแหละนะ แบบซ่อมแซมเอาหั้นนะ
หึหมางได้หมดบ่ได้เป็นหยัง
ม้างได้เนาะ
โดย
ย้านว่าเรือนกกเรือนเข้าเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ให้ม้างแนวนี้
เฮือนมูล
บ
ยันคือแบ่บ
มาได้
ยันคือแบบเพื่อนน่ะอิหยังก็
หมางมันบ่ได้ยาก คันเราเข้าหันมางบ่ได้
เพื่อน เพื่อนไอ้กึ่งกับเพื่อนร้อยเห็นดิเขายังบ่ให้มากหั้นนะ
อ๋อ
อืมมันมืดปูมืดหญ้าแล้วก็มางได้ซุมื้อนี้
เขาเจ้าว่าเฮือนมูลเฮือนมังอยู่ได้แต่ว่ามากบ่ได้แบบนี้นะอยากเป็นคือกัน
บ่บ่ได้เป็นหยังหันมางได้หมด
ได้ ได้มา ว่าติดท่อตัวนี้ตัวนี้ก็ลงมา
ไปหมด
อา
มัน
ไปท่อตัวซองอันนี้ก็
อันยามฝนนี่เวลามันหนาวเนี่ยบ่ย้านบ่
เพราะว่าบ่อยากเนาะจะนอนตารางเฮาอะ
เวลาพายุเข้า
สังกะสีนี่เปลี่ยนจักเทื่อแหละสังกะสีนี่
ไม่ได้เปลี่ยน
หมายความว่าต้องเปลี่ยนเดะสังกะสี
เปลี่ยนไหน
เปลี่ยนสังกะสีนี่เปลี่ยนแล้วเด้อเทื่อหนึ่งเลยเปลี่ยนสังกะสีนี่
เพราะมันยังใหม่ อา ต้องได้เปลี่ยนเดะ
แต่เก่าหันเขามุงหญ้าไว้สินี่หญ้าตัวนี้
อืม
หายามนี่ก็พออยู่ยามนี้
เขามุงแต่ปูแต่หญ้าหันเนาะ
อืม
มายามนะฝนตกแห้งเด้ทางนี้หมดเลยอืม
อืม
ก็ว่าสิหัวหัวทางหมองทางแถวลบเพียงเป็นป่องเป็นป่อง
ชีวิตสองเฒ่าพี่น้องเอ้ยน้ำใช้ก็บ่มี อ่าเรือนอยู่ก็เซ
เอาถ้าทางสางมันสิมีน้ำอยู่บ่
บ่รู้มันสิมีน้ำอยู่บ่แถวนี้เจาะ
มีน้ำอยู่บ่
มีเลยคันมีรถไถไปเอาพุอยู่
น้ำกัน
บ่สมมุติคือแบบ
วัน
คือแบบทางสางแบบทางน้ำสางแบบในเฮือนจ้ะน่ะมันสิมีน้ำอยู่บ่เจาะน้ำนะ
เจาะน้ำบาดาลนี่มันสิได้อยู่บ่แถวนี้
ได้อยู่ดอกน้ำ
อื
มีสายน้ำอยู่บ่แถวนี้
ม
มีล่ะ อันนี้น้ำในห้องน้ำเขาขุดมันมันหักกระบอกสองสามหมื่น
หากบ่มีคนเจาะอยู่บ่แถวนี้
อืม
นี่ดิ
มี
เจาะ
เออมีมันก็
นี่นี่นี่ก็น้ำ
อยู่หันกันหน้า
มีเลยจ้ะ
นี่น้ำมายะอันนี้ทางคุณก็มีน้ำหมด
อืม
บ่เบิ่งแถวเรานี่คือสิแบบน้ำค่ำเลยเด้
อืมๆ
น้ำค่ำเลยขึ้นไปนี่ก็น้ำค่ำเลยเนาะ
อันนี้ก็น้ำนี่
สายน้ำค่ำ
มีหมดมาแต่มันบ่แห้ง
อ่า
อืม
ก็แต่ห้องบ่ขุดในเฮือนเนาะ
อืม มันบ่มีน้ำ
คันบ่ได้ไปพุ่นก็พอน้ำเข้านี่ตักน้ำใช้
น้ำเอือน้ำน้องหันเวลาเฮายากมันไปไกลบ่ได้มัน
อืม เขาเขาเขาเสียบไดบ่หรือว่าสูบเอา
บ่ สูบ
อ๋อ ใครอยู่ซะ อันนี้เรายังว่าเราไปสูบมือเราได้เนาะ ถ้าว่าเขาติดไดแล้วฮ้วย
มีแต่น้ำสูบเอาละในนี้ค่ะอันนี้ก็สูบอันนี้ก็สูบนี่นี่ก็สูบหมด
อืม
มือสูบนี่แหละ
คันหมู่ติดดงติดไดยังว่าเกรงใจเขาใช้ฟืนใช้ไฟเนาะ
อือฮึแล้วก็ไปตักดกกะ
โอ้ยข้าวใส่
เกรงใจโมคือกัน
น้ำคือข้าวใส่ไผพากะคันเฮาบ่มีเฮาไปขอเขาก็ให้คือกัน
ให้อยู่หากสิไปกล้าไปขอเขาดูบ่แหละ
เฮาสิไปขอคู่มือสิเฮาก็ละอายหมู่
ฮ้วย
แม่นแหละ
แต่น้ำสูบนี่ก็มือหนึ่งสองมือเฮาเอาหาบนึงสิแม่นว่าสิเอาหลายเฮาก็ลังอายหมู่เจาะหมู่ก็เสียเงิน
อืม
คันอยู่ใกล้เฮือนลูกชายยังว่าเนาะใส่นำกันนี่คันอยู่ไกลกัน
อืม
มันบ่ใกล้
เฮ้ย ไปเถอะไปกลางเว็นก็ไปใช้อยู่พู้น
มันบ่พอไปไว้สิแหละหยังอยู่เฮือน
FC มาหาก็บ้านอันนางแดงกับบ้านย่านี่ไกลกันบ่
บ่ไกลดอกประมาณ อ่า หลักปลายๆ
หลักไปผู้น่ะผู้คือเราน่ะอยู่บ้านใหญ่เนาะ
แม่นบ่เกิน
คือน่ะอยู่บ้านน้อย บ้านน้อยบ้านใหญ่
บ่เกิน กิโลครึ่ง หรือว่าสองกิโลประมาณนี้แหละ ระยะทางน่ะ เออ นอนกลางคืนนี่พากันกางมุ้งอยู่บ่นี่
อืมก็
บ่กางบ่ได้ดอกยุงคือสิหลายเนาะอยู่นี่ มันรกเด้
อืมลายอยู่คืนแล้วก็กางมุ้ง
ลายยุงนะ
อืม คิดเห็นเรือนแบบนี้ เรือนแต่ปู่แต่ย่าเราพู้นแหละ ผากระจาดผาไม้เหี้ยนี่ๆๆๆ
พาใบตอง
อืม
พาใบตองพาไม้เหียนี่ก็สิดีมันจังน้อยตะกี้
อืม
รุ่นนั้นปู่ย่าเฮา
ผาไม้เหี้ยนี่ก็หนาแน่นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อ่า มีแต่พาใบตองสานใบตองแล้วก็มานั่นเอากระเทิบขึ้นมาบัดนี้ก็พาไม่เหียก็คักแล้วบัดนี้มันจะอยู่ได้หลายปีเลยจ้ะ อันนี้ก็จักสิจักปีแล้วนี่พาใหม่อันเราพาไม่เหียแล้วนี่
โอ้มันอยากหมดเลย
บ่มันเวล
มันอันไหนมันกดมันอันไหนด้วยมันขึ้นขึ้น
เวลาฝนตกนี่ก็คือสิสาดเปียกแล้วเนาะเปียกหมดเลยนี่
หมดเลยอันนี้ค่ะ
นั่นแหละ
ทางนั้นก็มาโดยมันพระเขาพระเขา
มันเปียกแต่ในนี่
นี่อยู่นี่บ่ได้เปลี่ยน
อืม
คันเวลาลมแหงหันแต่พี่มันก็มาหมด
อืม
หันแห้งดีกินจนบ่มีวันอยู่ ลงตารางพุ่นแหละ
อืม
ตารางก็เต็มหมดน้ำไหลมาทุก
อืมน้ำไหลมาอีกตารางก็ดี
คงมันต่ำเด้
มันต่ำ
เออ
มันก็ไล่มาแล้วคน
เรือนเรามันต่ำ อืมมันก็ไหลมันสินั่น
พากันได้หยังกินข้าวกินน้ำมื้อนี้
ยัง
จำ
สองเฒ่า
บ่ได้กินข้าวเลยบ่ได้มีของกินอยู่ไป
แก
แต่เช้ามานี่ยังบ่ได้กินข้าวอยู่
บอกเพิ่น บ่
อ๋อ
คือว่าออกไปตึกปลาบังเด้อ
บ่ได้ออกไปตึก
จักกินหยังอยู่หยังเนาะ
อืม
อยู่ไปเหมาะๆแมะๆ
วานนี่ก็จนค่ำกินข้าวตอนแลงเลย อยู่ไว้ที่แหละหมูอยู่มาลิ้นนำกัน
อืม
นั่งเว้าพื้นเว้าเพนแล้วก็อยู่ไป
อืม
มาไปซื้อขนมก้อนหนึ่งสองก้อนกินแล้วก็อยู่ไป
อืม
เห็นขนมอันนี้เขาไปปลาอันนี้ก็ขายนั่นถึงให้เข้า
กำไรพอ
กำไรซอยดอง
อืม ก็ได้ช่อยดอง
พอได้ซอยดอง พอได้ซอยคนตาย
ไกลอยู่ดันก็มีทุนเขาย่านทุนมันน่ะลูกสาวหลานสาวจะกินเบิด
โอ้เวลาหมดก็หมดนะมันกิน
เงินเขาก็มาว่าวดอกเขาให้มาขายยันลานนั่นกิน
อืม
หมดอยู่หั่น
อันนี้จนเฮาขี้คร้านอยากไปอ่านมันเมื่อมันกินหมดมือหนึ่งเป็นสิบสาวทงมันก็กินคันมันมือเพื่อนมันกินหมดแล้ว
เออ
จะนอนมันกินจะนอนมันกิน มันเห็นเขามาซื้อธงหนึ่งอย่างนั้นมันว่าขอยก็ยากคือกัน
อืม อ้าว เห็นหมู่มันซื้อก็อยากนำหมู่บาด
จนอยู่เลยแม่เฒ่าบ่จักแม่สิเว้าแล้วก็อยู่จนลูกสาวหันหันเวลามันลงมันว่าอุ้งเจ้าหันแพงหลานโพดบ่ได้กินเอง
อืม อืม
จักบ่แพงหลานจักสิแพงไผเอาอะ
อืม
คันเขาใหญ่จังหน่อยคันเขาขึดเขาก็ให้คันเขาบ่ขึดแล้วก็อย่า
ก็แม่นนั่นแหละผู้เขาคิดเห็นเราเขาก็สิเบิ่งเราเขาก็สิให้เรากินเราใช้นำก็หาได้
เขาบ่ขึดแล้วก็อย่าบ่ขึดว่าแม่เฒ่าพ่อเฒ่าแล้วก็อย่าอันนี้เขาบ่จักความก็ให้มันกินว่า
อืม มันยังบ่จักความเนาะเด็กน้อยเนาะ
เล็กน้อยมันสิบ่จักสิสั่งเขาว่ามีแต่มันจะกิน
อืม อืม
เห็นเขามาขายมีเงินบ่มีมันก็จะกิน
อืม
คันพ่อแม่เวลาพ่อแม่บ่ได้เงินให้เมื่อแล้วอยู่เฮือน ว่าบ่มีเงินซื้อให้มันนะ วันนี้ก็ให้อื้อข้อยอยากได้รถถีบอยากได้รถถีบเฮาว่าเงินมาแต่ไสไปซื้อรถถีบให้เจ้า
อืม มันถีบเป็นซะบ่จั่งอยากได้รถถีบบาดนี้
เฮาอยากไปโรงเรียนเห็นน่ะรถอันอีแตงอ่อนมันว่ารถน้อยรถรถถีบคันน้อยอีแตงอ่อนหันค่อยขี่ได้โอ้ยเฮาว่าขี่บ่ได้ดอกเจ้าหันคนขี้คร้านจะขี่รถ
อืม อยากได้รถถีบน้อยบาดนี้
แสดงว่ามันกล้าคอแต่นั้นมันปู่กับย่าเนาะ
นะแม่น
เพราะว่าตอนนั้นอยู่พุ่นน่ะเนาะเห็นรถตะลงตลาดมามันก็บ่ได้สนใจเลยมันเฉยอยู่
อื้อของกินผู้อยู่นาเห็นแม่เขามาขายมันก็อยู่เฉยแหละแม่ซื้อให้กิน แม่บ่ซื้อแล้วก็อย่า
อืม
หันเมื่อพี่ก็
บ่ซื้อบ่ได้ เจ้าบ่มีเจ้าก็ยืมเอา
มาเอาดอกกับทองละสองพันนั่นเขาขายทองชิบนั่นมันเอาตัวใดก็แซ่บใจ
มันวานนี้มันเห็นเขาเอาให้พอเฒ่าหันเงิน35,000 มันก็ว่าเงินอันนี้หันซื้อสินให้เขาหอย
ทง อืม อืม
บ่มีผู้ซื้อก็อย่าเอาปะไว้ในหันมันสิ
มันบ่บูดบ่เน่าดอกเนาะ
อืมเห็นอะไรเขาบ่ซื้อเฮาก็บ่จักแนวสิ
มันบ่บูดบ่เน่ามันจั่งสิเบิดอายุได้หลายมื้อหลาย มีแต่ของเวียดซ้ำ
อือฮึ
แล้วมันก็เมือคืนประเทศมันเดะ
อืมมันอายุได้มันถึงคันมันถึงก็ปะซื่อๆ
จักหน่อยหลานสาวแหละสิมาจัดให้บ่ยากดอก อ่าฝากผู้หลักผู้ใหญ่แหน่เด้อดอก
จน
สำหรับเคสนี้ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นช่วยพิจารณาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายอันหลายแนวได้ได้อย่างก็เสียอย่าง อืม
เราได้หยังเจ้าได้หยังเสียหยัง
ได้อย่างหนึ่งก็ยังอย่างหนึ่งนั่นนี่นะมัน อืม อันดับแรกก็ คือห้องนงห้องน้ำพากันไปเข้าไปใช้อยู่ในไสนี่อยู่นี่
ไปเข้าป่า
ป่าอยู่ไกลบ่อยู่นี่
มันบ่มีห้องน้ำ มันบ่มีห้องน้ำอยู่พุ่นแล้วอยู่โคกพุ่นแล้ว
โอ้
ทางไปนะตักน้ำ
อือๆๆๆบ่ได้ถ่ายซะบ่ซะห้องน้ำขุดอยู่หั้น
บ่
บ่
ยังบ่แล้วเนาะ
ยังมาแล้วมาแล้วในนี่แหละบ่มีเงิน
อืม อืม อะสู้ๆไปสองเฒ่า หวังว่าสิมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้การช่วยเหลือพี่น้องเอ้ยเนาะ การสนับสนุนเรื่องน้ำสงน้ำใช้แล้วก็บ่อนอยู่บ่อนเซานี่แหละเนาะ ให้มันแบบ อ่า แข็งแรงกว่านี้พี่น้องเอ้ยอืมเรือนซานล้านแปดแล้วก็ดี แล้วก็หลักๆก็คือน้ำใช้นี่แหละน้ำใช้น้ำกินน้ำกินก็กินน้ำสร้างอืมไปตักเอาสองเฒ่านี่ก็ดี คือได้ยินว่า เวลาลูกไผ่มาแล้วลูกไผ่ตักมาให้ซะบ่
เอาคันเวลาเพิ่นมาเพิ่นบ่ได้มา
แม่นซะบ่
คันเวลามา
ก็
อืม
คันเวลาเพิ่นบ่ได้มาก็บ่ได้ตักแล้ว
คันเวลาเขามาเขาบ่มาก็เราไปตักเอง
เขาก็บ่ค่อยมาแหล้วเนาะบ่มีเวียกอืม
บ่ค่อยมาเลย
โอ้ย
บอกความซื่อ
บ่ค่อยมาดอก
อืม
คันบ่มีเวียกอะไรหรอ
คันหมดอันนี้ก็ไปตักเอาแล้วเท่าอันนี้ก็อยู่เฮือนไปตักเอาอยู่พุ่นละ
อืม อืมมีแต่ผัวแหล้วไปเนาะเมียคือสิหามน้ำบ่ได้นะหามแม่นล้มโลดนะข้อยเบิ่งคักนะ
ว่านี่ใครไหนเดี๋ยวนี้คำว่าวังหันจนขึ้นขึ้นไรเฮือนก็บ่จะขึ้นเลยว่าเฮาเป็นเมื่อยอะไรหรอค่ะเมื่อยจนว่า
เออ ไข้แน่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
อืออันนี้พอไปแน่เดี๋ยวนี้ค่ะ
กินยาพี่ชังคือว่า
ที่ ที่ไปปากเซ่นะบ่
ยาอันเป็นเม็ดใหญ่ชั้นนี้เห็นดิ
ยาลูกกร
ยาลูกกร
อืม
จะเป็นมันเป็นสมุนไพรปะจ๊ะ
แล้วก็ ยาไปสักเฮาต้มพอเอาให้
ฟังเว้านี่ลุงนิดนี่ไปหาบน้ำคุมื้อเนาะ
โดยแม่นแล้วเพิ่นไปหาคู่มือวานนี้บ่บ่ได้ไปวานนี้น้ำยังบ่ได้ไปสองมือตักเทื่อนึง
อา เมียอาบน้ำอยู่เรือนบ่เดี๋ยวนี้ผัวไปตักมาให้อาบบ่
บ่หรือไปอาบเอง
อ๋อฉะนั้นจั่งว่าอยากให้ซุมเจ้ามีน้ำใช้นะมันจั่งสะดวกสบาย
ไปอาบเองอยู่ห้วยพุ่นแหละ
มีน้ำของเจ้าของ
น้ำก็ไปเข้าน้ำเขาอยู่นี่
อืม
คันบ่ได้ไปกะ
เราไปตักดุก็ละอายเขาอีก
ขอน้ำในนี้อาบ
อืม
เพิ่นไปหามเอาในนี้แต่ก็มาเอามาดกระบาบในนี้เพิ่นเอาให้
คอลังนี่แหละอันนั้นมือมือก็คอลังก็
อืม
ลุมไม่บ่มี
สลับกันอยู่หั้นเนาะ
บ่มี
สลับกันไปสลับกันมาอยู่หั้น
บ่มีเฮ็ดได้
แม่น
ขอน้ำเอื่อยน้ำนองให้แล้วเช็ดอันใดมันบ่มี
เปลี่ยนหลังกันอยู่หั้นแหละ
อย่าอย่าก็ได้ค่ะ
อะพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ซุมเจ้าเด้อสองเฒ่าสู้ๆต่อไปเนาะขอให้มีผู้อ่าใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นยื่นไม้ยื่นมือเข้ามาช่วยเด้อเนาะตามนั้นแหละสุดท้ายให้ซุมเจ้าอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพเข้มแข็งอ่า
มีแฮงคือกัน
อายุมั่นขวัญยืนเนาะทั้งสองเฒ่าหั้นแหละเนาะเอาสบายดี
สบายดี
โดยๆๆอ่าสบายดีสบายดีเสียงข้อยก็สิบ่ไหวคือกันเลยนี่รถตลาดมาอีกเลยมาแข่งกันได้รถตลาดนี่ก็ดี
เสียง
โอ้รถตลาดในคือมา
เห็นบ่อนอยู่บ่อนนอนเพิ่นนี่ก็พอแรงพี่น้องเอ้ยสองเฒ่าเนาะหลานสาวมานี่ก็มานอนนำอยู่นี่เนาะ
น้ำกัน
เอ
กันนอนกัน
อเฉพาะมันมีโทรทัศน์เบิ่งนี่มันจั่งจะเข้ามาเต็ม
เอาเปิดเบิ่งก็
โอ้ยบ่ได้เบิ่ง
ฉากหนึ่งสองฉากกะ
ดับไปเลยบ่
ตายเลย
ดับไปเลย
เออหากเปิดได้บ่เดี๋ยวนี้
อันไหนเวลาเปิดอันนี้
ได้
เออ
อันไหน
หากเบิ่งแล้วตาย
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งและตาย
โอ้ย
ก็ตายหมด อันนั้นก็บ่เห็นเลย
เนาะ ไผก็บ่มีแน่บ่โทรทัศน์มาบริจาคเนาะนี่เนาะจักเครื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอามันจะหายเต็มมันว่าจากทองทัดที่ฉันมันว่า
อืม บริจาคทีวี
เนาะ
จักเครื่องหนึ่ง
บริจาคเด้อบริจาคเด้อ
อืม โอ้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 ยหัวกันไดกะลั่นอืม
ลองดีเด้อกันได้
อืม
ดีเด้อกันได้เด้อ
หัวกันไดกะลั่นเป็นได้ผู้ขายเครื่องให้นี่
เออ
ได้ขายอยู่บ่
บ่ได้ขายหันจะถอก
โอ้สุมเจ้านี่เนาะเฮาบ่เอิ้นเฮาลูกค้า
ขายบ่ได้เอิ้นหัดแถวบ่หมาอย่า
<coughs> บ่เอิ้นเฮาลูกค้าสองเฒ่าเพิ่นนี่ก็ดิอ่ะตามนั้นแหละพี่น้องพี่น้องสิได้คลิปนี้ไปส่ำนี้เด้อเนาะสำบายดีสำบายดี